ครับสวัสดีฮะสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูหรือดูอยู่นะครับ วันนี้ฮะเป็น EP แรกของผมครับ เอ้ยของพวกเราเนี่ยไม่ใช่ของผม คือวันนี้เราจะมา
เฮ้ยถ่ายอะไรกันวะ
นี่กูทำ YouTube นี่
ไปขึ้นรถ
ไปเหรอ
ไปดิไป
มึงจะไปไหนเนี่ย
ทำ YouTube ไง
ฮะเฮ้ยกูถ่ายอยู่นะ
เออไปดิไป
มึงจะไปตรงไหนเนี่ย
กูพามึงไป
ครับแล้ววันนี้เราจะมาทำเมนูไข่เจียวกระป๋องครับ
ทำเมนูที่อะไรวะ
ไข่เจียวกระป๋องไง
แล้วมึงไม่แนะนำตัวก่อนเหรอ
เออว่ะ สวัสดีครับผมชื่อปายครับ
สวัสดีครับผมชื่อเค้กครับผม
แล้วตากล้องนะครับคนที่อยู่หลังกล้องของเราชื่อเอฟครับ
ขอดูหน้าหน่อยครับผมขอดูหน้าหน่อย
ไม่ได้ครับคนนี้ไม่เปิดเผยตัว คนนี้สาวเยอะ
วันนี้สาวเยอะ
ไปครับเราไปลงมือรีบลงมือทำกันเลยว่ะ
จัดไปครับผมไป
ครับแล้วนี่ครับอุปกรณ์ที่ใช้ทำนะ มีกระป๋อง น้ำครับกระป๋องแล้วนะครับ
แล้วก็
ปาดหัวออก
ฟอยล์ด้วยครับผม ก็ไข่
ฟอยล์ที่เขาเอาไว้ดูดม้าป่ะครับ
ใช่ครับซื้อของไม่รู้
หลุดไหมเอาสักตัวไหม
ถ้าไปซื้อของไม่รู้ว่าจะพูดว่าไงบอกป้าคนขายนะบอกว่าป้าเอาฟอยล์ดูดมาครับแล้วคนเขาก็จะหยิบอันนี้มาให้คุณ
ป้าบอกเขาขอหน่อย
ขอทำไมครับ
ขอดูด้วย
ดึงให้ป้าแผ่นหนึ่งแล้วแผ่นหนึ่งไม่มี ใช้ได้เดือน
อ่ะต่อไปเมื่อกี้ฟอยล์ไปแล้วใช่ไหมครับต่อไปก็ไข่สองฟองครับผม อันนี้คือไข่อะไร
ไข่ไก่ครับ
โอเค
ไก่ไก่ไข่อันไหนก็ก่อนครับพี่
ไม่มีอะไรเล่นนะ ไม่มีอะไรเล่น
แล้วก็อะไรอีกมีอะไรอีกไปมีอะไรอีก
น้ำมันพืชครับแล้วก็ซอสแม็กกี้ง่ายๆเลย
ทำทำ
ไฟแช็ก
ทำไมต้องแม็กกี้อะครับ
ครับ
ทำไมต้องแม็กกี้
เพราะว่าเป็นแม็กซิมไม่ได้ครับแม็กซิมเป็นหนังสือแนวผู้ใหญ่
แม็กซิมคืออะไร
ได้ไหม
ได้ครับผม
ได้
จัดไปเลยครับ
ได้บุญนี้ได้ไหม
ไม่ได้
หาเงียบนะ
ไอ้แช็คเหรอ รู้ไหมว่า
เฮ้ย
จุดอะไร
โหแตกตรงนี้
รู้ว่าจุดอะไร จุดบุหรี่ไง
แค่นี้
ไม่จุดอะไร
แค่นี้แค่นี้จริง
ต่อไปมีอะไรครับผมมีอะไรอีก
หมดแล้วอุปกรณ์มีแค่นี้
มีแค่นี้ครับผม
นี่ครับเห็นคนนี้ครับไว้ผมยาวๆใส่เสื้อโอนหน้าอย่างเงี้ยตอนฝึกงานนะครับใส่แมสนี่คนทักหลายคนแล้วบอกว่าเหมือนพี่อู๊ดครับ
อูดโอฮาน่าครับ
ไม่ใช่ครับอู๊ดเป็นต่อฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยฮะ
ครับผมเริ่มเลยครับ
การทำนะครับเราก็จะใช้ไข่ทั้งสองใบของเรานะฮะ ตอกครับใส่นี่ฮะทำเป็นไข่เจียวเลยครับแล้วก็เอามาลงอันนี้ฮะห่อฟอยล์ให้เรียบร้อยครับ เพราะว่ากัน สารจากสิ่งพิมพ์ลงไปรวมในอาหารครับอาจจะเป็นอันตรายครับน้องๆหนูๆที่ดูอยู่ก็ไม่ควรทำตามเป็นเด็ดขาดนะครับ
ห้ามลอกเลียนแบบครับผมมันไม่ดีครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
โดยเราจะผ่านความร้อนเนี่ยทำให้ไข่อาจจะสุกนะครับในความคิดผมแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะ
มันจะไม่สุกอะสิครับ
ทำไมล่ะครับ
เพราะวันนี้วันอังคารครับ
โอเคครับผม
พากันเงียบครับ
โอเคเดี๋ยวพวกเรากำลังทำเลยครับผม
เอาละ รันยาวเลยเด้อ อุ้ย นี่ก็ขอวางฝากก่อนนะครับไม่ได้ทิ้งนะครับจะเข้าใจผิดนะครับ เฮ้ยมีไก่ว่ะเฮีย
อะไรวะ
จริงเหมือนไก่
<laughs>
นี่ฮะ เราก็ ต้องแกะอันนี้นะครับ ประเด็นคือ
คิดว่ามันจะสุกไหมครับเนี่ย
น่าจะสุกนะครับผมว่า
ก็บอกว่ามันไม่สุก
ทำไมไม่สุกอะตากล้อง
วันนี้วันอังคาร
อ๋ออังคาร
อืม
จบไหมครับเงียบนะฮะ <laughs> แกะยากครับลืมเอากรรไกรมา นี่ครับแล้วก็ใส่ลงมา เค็มไหมมันเนี่ย
ใส่อีกหน่อยนะครับผมใส่อีกหน่อย
เฮ้ย เค็มอีกเหรอ
พอพอพอ
โอ้โหสองหยดเอง งามแล้วสองหยดยังเอาเลย นี่ฮะแล้วก็ตีอีกรอบ
เมนูนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับผม ไม่เคยมีใครเคยทำด้วย
ทำไมครับ
ใช่ อันนี้ไม่เคยใครทำ
อันนี้คือช่องพวกผมเลยนะคือแบบเป็นกลุ่มแรกเลยนะที่ทำอันนี้นะเมนูนี้เลยนะ
ตอนแรกว่าจะทำไข่กับเทียนนะแต่มันมีคนทำไปแล้ว แล้วก็เลยอย่าไปทำตามเลยครับ
เพราะว่าเราเป็นคนไม่เลียนแบบใครใช่ไหมช่องเรา
ใช่ฮะ เราหาอะไรทำแปลกๆนะครับ นี่ฮะ
ส่วนผมก็จะนี่ก่อนครับ
ข้อมือดีนะครับคุณเค้กเนี่ย
อ๋อธรรมดาครับผมออกกำลังกายบ่อย
ออกกำลังกายโดยใช้อะไรครับเนี่ย
ใช้มือครับ
กีฬาในร่มปะครับเนี่ย
อ๋อเป็นพื้นครับผม เรียบร้อยครับผมต่อไปทำอะไรต่อครับ
สักครู่นะครับเดี๋ยวต้องทำฝาครอบอันนี้ครับ นี่ฮะเราเอาจะออกหน้าตาประมาณนี้ครับ
บอกเลยว่าวันนี้ต้องกินทุกคน ไม่กินไม่ได้ อร่อยไม่อร่อยต้องคอยดูครับผม
หาฟอยล์ไม่เจอ ไม่ทำอยู่ตำรวจเข้ามาล็อกทำไงวะเนี่ย
ก็โดนดีครับ
งามเลย
หรือไม่ก็ชวนเขามากินด้วยนะครับ
ตัวใครตัวมาแล้วดี
นี่ห่อนี้ท้ายฝาเปิดปิดได้
ฟอยนี่เราไว้ทำอะไรบ้างเนี่ยนอกจากแบบเราจะเนี่ยย่าง
ฟอยล์ครับ
ใช่ครับผม
น่าจะใช้อบได้ด้วยครับ
แล้วใช้ดูดได้ไหมครับใช้ดูดได้ไหม
นี่ครับถามตากล้องนะครับใช้ดูดได้ไหมฟอยล์
ได้ครับดูด
ดูดไงครับ
ดูดบ่อยดูดบ่อย
อืม
หมายถึงดูด
ดู ไม่ได้ดูเหรอครับเนี่ย
ดูดนมครับ
อ๋อแล้วไป
อ๋อ นมหญิงเหรอครับ
ได้หมดนะครับ
<laughs> ยามเล่นอย่างนี้
หลายคนอาจจะอยากรู้ว่าเฮ้ยคนถ่ายคือใครเนาะเดี๋ยวคอยดูตอนชิมครับผมเดี๋ยวได้รู้เลยว่าคือใคร
เอาครับน่าจะได้แล้วฮะ
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรต่อครับ
เทไข่ใส่ลงเลยครับ นี่เป็นเมนูจินตนาการของผมนะครับเนี่ยกินได้ไม่ได้อีกเรื่องนะครับ ต่อไปครับอย่าลืมครับน้ำมันนะครับ งั้นติดแน่ อ้าววุ่นแล้ว อ้าว <laughs> แกะไม่ออก มีเล็บไหม ดึงงูนะ ฉีกเลยฉีก วิออกแรงดิ วิ เหนียวเด้อสวย นี่ฮะใส่น้ำมันลงไป เฮ้ยมันเรื่องเยอะอะไรอะ ขั้นตอนต่อไปครับคน สองใบไหมทีเดียวสองใบเลยไหม
เอาใบเดียวกันนะ
ลองนะ
ใช่ครับผม
นี่คือตัวทดลองครับ มา
ในที่สุดเราก็เสร็จแล้วครับผม
นี่ครับไข่กระป๋องครับ
ใช่ครับผม
ส่วนมากคุณเค้กจะเห็นได้จิ๋มกระป๋องครับเพราะว่าในห้องเขาจะเยอะ
ฮะ มันคืออะไรจริงกระป๋อง
อะไรนะ
มันคืออะไรจริงกระป๋อง
นี่ที่ในห้องคุณนะครับ ในห้องคุณก็มีนะคุณเค้ก
อ๋อ
คุณจะไม่รู้จักไม่ได้นะ
อ๋ออืม
ไอ้นั่นแหละเรารู้กันอยู่
อ๋อ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
ต่อไปเดี๋ยวเราจะเริ่มจุดเลยครับผม
ไปครับ
ครับไป ขั้นตอนต่อไปครับผมเดี๋ยวพวกเราจะมาเผาครับนี่ครับ นี่เลยซูมเลย
ลองครับสุกไม่สุกไม่รู้ฮะโอ้โหลมแรง
จะกินได้หรือเปล่าเราไม่รู้ครับผมแต่เราต้องลองครับ
ลมแรง วัวไปแจ็คอะไรมาเนี่ย
รอครับผมต้องใช้เวลาหน่อยครับ
นี่ครับลองครับเดี๋ยวเอาสปริงเพิ่มครับ
มาแล้วครับ
โอ้ครับผม
อ่า
นี่ครับสุกไม่สุกมาดูนะ โอ้โอ้โอ้เข้าตีน ความร้อนแบบนี้ไม่น่าพลาดนะครับ
ไม่สุกใช่ไหมครับ
ครับ โอ้ลมแรงมากเลยเนี่ยประเด็นเลยล่ะ โอ้โอ้ โอ้โหบินหมดแล้ว นี่ครับคอยทยอยเติมนะครับ โอ้ยนิ้ว โอ้ยร้อน นี่ล็อตนี้ล็อตเดียวน่าจะอยู่
ไม้ โอ้ช่างแม่งเถอะ
เฮ้ยเสียงได้นะมันเล่นมา ได้นะ สือพิมพ์เล่มหนึ่งพอดีเลย มึงว่าจะสุกไหม
กูว่าไม่สุกว่ะ
เอ๊ะมึงว่าสุกไหม
ไม่สุก
ไม่สุกในคนดูด่าตายแล้วนะ
สุกไม่สุกคนดูช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ
จะกินได้หรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ต้องลองดูเหมือนกัน
ด่ากูตายแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่ร้อนแล้วไม่ร้อนแล้ว
เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาออกแล้วครับผม
เฮ้ยเอาหมดเลยนะ
เอาออกครับ
โอ้โห ไม่มีอะไรเลย ไม่สุกครับ ดูไหมฮะ ไม่สุกไม่กระดิกเลยครับ กล้องเห็นไหมฮะ ขุ่นๆแล้วครับพี่น้อง สรุปไม่ได้ครับเดี๋ยวลองรอบสองฮะ
กูว่า เราต้องรอบสองว่ะ
อันนี้ทับไปก่อนครับเดี๋ยวล้ม เอาครับเนื่องจากเมื่อกี้ฮะเราเผาหนังสือพิมพ์มาหลายฉบับแล้วครับปรากฏว่าทำอะไรไข่ไม่ได้เลยตอนนี้
ไม่ได้เรื่องเลยครับผม
ครับตอนนี้เรากำลังเตรียมจะเผาครับ เมนูนี้จึงเปลี่ยนเป็นไข่กระป๋องเผานะครับ
เราเลยต้องไปหา พวกไม้มาครับเพื่อให้ได้นี่ ให้ได้แบบว่าไฟแบบให้ไฟมันแรง
เดี๋ยวครับผมเริ่มแล้วนะ คลิปนี้ไม่ต้องดูอะไรมากครับสาระไม่มีอยู่แล้วครับพวกผม <laughs> หาสาระไม่มีอยู่แล้ว ดูว่าความบันเทิงแก้เครียดเหรอครับ หรือสร้างความเครียดเพิ่มมาด้วยเค้กเรา คนดูแล้วเครียดหนักเลยว่าอะไรพวกมึงเนี่ย ทำอะไร อุ๊ยอุ๊ย
ถ้าเกิดกูโยนนี่ใส่ในกองไฟคิดว่าจะระเบิดอ่ะ
มีระเบิดเป็นแค่ก้นบุหรี่
อ๋อ ให้
เฮ้ย
กูโยนไหม
มันระเบิดอ่ะ
ไม่รู้เขาบอกระเบิด
ใครก็บอก
ลองไหม <laughs> ก็เลยสุกๆไง
เอาแล้วคลิปนี้ได้ภาพหรือเสียงเป็นยังไงก็คอมเมนต์นะครับเพราะคลิปนี้ถ่ายด้วยโทรศัพท์ครับ รุ่นอะไรครับคุณเค้ก
ซัมซุงครับผม
ซัมซุงอะไรวะ
ซัมซุงแกเล็กซี่ครับผม
เฮ้ย เดี๋ยวผมไปทีนึง โห
รอก่อนครับผมรอก่อน
งานชาปนกิจ เป็นไงครับคุณเอฟ
เอาเหรอ <laughs> เอาชิบหายจริงไหมเนี่ย
รอสักครู่นะฮะ นี่บรรยากาศโดยรวมครับ สถานที่รับย่านหนึ่งนะแถวคลอง
หลายคนรู้ว่าเอ้ยหลายคนคิดว่าช่างภาพเราคือใครใช่ไหมหรือว่าช่างกล้องคือใครใช่ไหมนี่ครับผม
บุคคลในตำนานนะ
ซูมเลย นี่ครับซูมดูหน้าเลยครับผม
ดูหน้าดูตาครับเผื่อไปก่อเหตุอะไร
ชื่อแล้วชื่อแล้วช่วยบอกหน่อยช่วยบอกหน่อยชื่ออะไรครับ
เผื่อไปก่อเหตุอะไรติดต่อทางช่องเรานะครับคนนี้บุคคลนี้ตามตัวยากมาก
เอาแล้วครับผมในที่สุด ใกล้แล้ว รอสักครู่ครับผมรอก่อน
ใกล้สุกครับ
ใช่ครับใกล้สุกครับ
ไม่มีอะไรเล่นนะ
ไม่มีอะไร
จบแล้วผมก็ตัน เฮ้ยฟอยเหลือทำอะไรนะเค้ก อุ่นแล้ว เอาครับตากล้องเรา ที่ท่าพอดีครับคืนกล้องให้ตากล้อง มันเท่เหรอวะ เท่ไหม เราลองมายืนไอ้นี่บ้างไหม ยืนถ่ายรูปบ้างไหมในน้ำอ่ะเดี๋ยวเท่เหมือนรถมั่ง กูอ่ะ <laughs> โอ้ยเยี่ยนี่รถกูอ่ะแบบต้องแอคอ่ะ มาดูกัน
เฮ้ย สุกว่ะ
เฮ้ยนี่แหละไข่ตุ๋นเออ
เฮ้ยไข่ตุ๋นเลย
ลงไปเลย ลมแรงลมแรงไอ้ฝุ่นเข้า เฮ้ยมันหายร้อนไวเหมือนกันนะ โอ้ย เฮ้ยได้อยู่ อ๋อเฮียร้อนนี่หว่า <laughs> เฮ้ยได้อยู่ไปดิ
โหของอะไร
ร้อนไหม ร้อนร้อน
นี่คือ การที่เราเอาไข่ใส่กระป๋องครับผม เป็นไงครับผมเป็นไงสีสวยไหม
แดกได้ป่ะไม่รู้
ใช่เดี๋ยวต่อไปเรา จะมาลองชิมครับผม
ไปละกลัวไปเลยน้อง จวดจวดเด้อ ติดปะ ติดปะ เฮ้ยไม่ติดเท่าไหร่นะ ติดเหรอ เทดิเทได้ปะ เฮ้ยมันไข่ตุ๋นเลยเฮีย เฮ้ย ได้นะเหมือนไอ้ที่มือเป็นรูๆอ่ะ
เฮ้ยกลิ่นไข่ตุ๋น
ดูดิเหมือนที่มือคนเป็นรูๆอ่ะ <laughs>
เห็นนั่นแหละ
ไม่ร้อนอยู่นานนะดูดิ ไม่ได้ละ
มาชิมครับผมอ่ะ มาชิม โชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อยแล้ว
เฮ้ยได้ได้
เมื่อกี้ไม่เห็นนะเมื่อกี้กล้องไม่เห็นเอาไหม
ได้ได้เห็นไรเฮีย
กินไหมกินไหม
พูด
<laughs> นี่เดี๋ยวกินโชว์เนี่ย
เฮ้ยจะได้นะ
ไข่ใส่กระป๋อง
จะได้เด้อ
เฮ้ยกูขอหมดนะ
เฮ้ย
เอาเลยเอาเลย
เอา
ตามสบายตามสบายเลย
เอาตาม
ตายเอฟ
ต่อไปครับผม ตากล้องครับ
หนูลองยางเรา
ตากล้องของเราครับ เปิดแมสดูหน่อยครับเปิดแมสดูหน่อย
แดกทะลุแมสครับใครไม่เคยเห็นดูนี่ฮะกินทะลุแมสมับให้ไม่เคยเห็นหน้าครับ
ขอเห็นหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อย
เป็นไงครับเฮ้ยแค่นี้พอ
โอ้ย แล้วต่อไปเราจะปิดคลิปแล้วครับผมแล้วไว้พบกับคลิปใหม่คลิปหน้าครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ช่องพวกผมด้วยครับผม ไปฝากไว้หน่อย
ครับก็แล้ววันนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ลาก่อน